สวัสดีครับคุณเพน
สวัสดีค่ะ
สบายดีเลยครับ <laughs>
ก็ ไม่ค่อยสบายอะค่ะ เข้าโรงพยาบาลบ่อยๆ
สุขภาพเหรอครับเกี่ยวกับสุขภาพเนอะ อืม
สุขภาพ
เนี่ย
ตอนที่
อืม
เป็นโควิดที่เข้ามาใหม่
โอ้ก็เลยเลยป่วยเรื่อยเลยช่วงนั้น
ๆ ตอนนั้น ตอนนั้นน่ากลัว
อืมน่ากลัวคือน่ากลัวโควิดเนี่ยเนอะ
เพราะ
ใช่ไหม
น่ากลัวโควิดมาก
ตอนตอนนั้นมันมัน
น่ากลัวโควิดมาก
มันมาแบบน่ากลัวเนอะ
และ
แล้วเขาก็ประโคมข่าวกันเหลือเกินว่าโควิดร้ายแรงมากมายอะไรเนี่ยโอ้ เราก็เรียกว่ามันติดง่ายๆด้วยตอนนั้นผมเองก็เคยเป็นนะ
และอย่าง
อืม
อืม อีกอย่างหนึ่งคนที่สูงอายุและมีโรคความดันเบาหวานไขมันในเลือดอะไรพวกเนี้ยเป็นเตาเป็นไตอะไรเนี้ยอันตราย
ครับ อืม โอ้ใช่ใช่ใช่
ที่สุด ก็ต้องเข้าโรงพยาบาล
แล้วแล้วคุณเพนมีโรคประจำตัวอะไรป่ะ นอกจาก
มีความดัน
อืมอืม
ไขมันในเลือดเบาหวานและปัจจุบันนี้ก็เป็นโรคไตขั้นสี่กว่าแล้ว
โอ้โห แม่ มันมา มันมากันเป็นทีมเลยนะ <laughs> อืม
มาเป็นทีมเลย มาเป็นทีมเลย
อืม เลยฮะ เลยแล้วแล้วแล้วตอนล่าสุดเลยอ่ะที่ที่ที่เข้าโรงพยาบาลนะฮะ ตอนนั้นป่วยเป็นอะไรฮะ
ก็ ตอนนั้นก็ป่วยเป็นโควิดเอ่อ โควิดที่ ค่อนข้างอยู่ในจุดร้ายแรงก็เลยส่งโรงพยาบาลเอกชน
โอ้ อืม
เอ่อแห่งหนึ่งที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง
ครับผม เนี่ย
ก็ เขาจะทำเป็นคอร์สของเขา
อืม
ห้าวันสามหมื่นกว่า
โอ้ยโห
แต่เนี่ย แต่เนี่ยไปนอนต้องหกคืนหมดไป เออไม่ได้หกคืนขอต่อไปกะว่าจะเอาให้เชื้อมันหายถึงจะกลับบ้าน
โอ้ โอ้โห
แต่ยังไม่ทันจะหายมันก็กลับซะก่อนเพราะความรำคาญ
อืมต้องกลับมาก่อนทีหนึ่ง ใช่ไหม
เออ
เออ
ไม่แต่แต่ไม่ได้กลับนะก็คือ
อืม
มันมีเรื่องเกิดขึ้น
อืมอืม
คือตัวเองเนี่ย เป็นคนชอบให้คนเสมอ
โดยนิสัย
แต่ก็ไม่
เออ
โดยนิสัยเป็นคนชอบให้ไม่ว่าอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่ ครับผม อ่าอ่ารู้ครับ
เออข้าวของ
เออ
เงินทองหรืออะไรเงี้ยก็คือโดยเฉพาะอาหารการกิน
เออ เออ อืม
จะเป็นเหมือนลักษณะ ให้เขากินได้แล้วก็จะสบายใจ
อืมนี่มัน
โดยเฉพาะคนที่ไม่มี
นี่คือคุณเพนมาตั้งแต่เด็กๆที่ผมรู้จักนะจะเป็นอย่างเงี้ยแหละอืม
อันนี้ ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ย ก็เข้าไปนอนป่วยห้องเดียว
เป็นอ๋อห้องเดียวเลยเนาะเออ
เออมันเป็นเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงนะ
อืม
คือ ลักษณะที่ว่า ก็จะเป็นคนแปลกอยู่อย่างหนึ่งว่าเข้าโรงพยาบาลเอกชนตลอด
เออ
แล้วถ้านอนห้องเดียวก็จะเจอ พวกผี
เจ ฮะ
ใครใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ
ฮะ
แต่นี่ไม่ใช่คนชอบพูดโกหก
อืมอืม
หรือว่าแต่งขึ้นมามันบาปและมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
ใช่ใช่ใช่ครับนี่คำนี้เป็นคำที่ ชอบเหลือเกินบาปโดยไม่ได้ประโยชน์เนอะ
เออโดยไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้อัพอัพตัวเองขึ้นมาแม้การเห็นผีนี่ไม่ใช่ว่าเด่นนะ
ใช่
<laughs> ตอนนี้เนี่ย
<laughs>
ก็เข้าโรงพยาบาลนี้ก็รู้จักกับหมอเขารักษาดีมากคือเช้ามาเนี่ยเขาจะให้กินยาอย่างดีเลยแล้วก็กินอาหารแล้วก็หลับไป
อืม
ก็จะไปตื่นเอาบ่ายโมง
อืม
พอตื่นบ่ายโมงเสร็จเอาให้ยาอีก กินเอาหลับไป ตื่นตอนเย็น
เออ
แต่นี้ตอนเย็น ก็หลับไปคือให้หลับแบบไม่ให้มีการไอไม่ให้มีการที่
อืม
จะมีผลอะไรที่อันตรายอะไรเลยอ่ะเขา
อืม
ยาเขาชั้นหนึ่ง
ครับผม
จะไปตื่นเอาตีหนึ่ง ทุกครั้ง พอตื่นตีหนึ่งตอนนี้ก็จะมีแบบว่า
เออ
คือรู้เลยว่ามันไม่ปกติข้างห้อง
อืมอืมอืม
มันเหมือนกับคนทำกับข้าวกันเยอะแยะมากๆ
ในเวลาตีหนึ่งอะนะ
อ๋อใช่
โอ้
ชงเชงชงเชงแบบ รู้เลยเหมือนจานสแตนเลสนะมัน
เอ๊ะอันนั้น
มัน มันชนกันมันอะไรกันแต่มันไม่มีเสียงคนพูด
เหรอ เหรอคุณคุณเพนโทษทีเถอะมันอยู่ห้องที่เราพักป่วยอยู่มันอยู่ติดใกล้ห้องครัวหรือเปล่า
ติดเลยติดเลยอ๋อ
อืมอืม
อ๋อไม่ได้ติดเลยไม่ได้ติดห้องครัวแต่ทีนี้ว่า
อืม อืม อืม
เออจะมีเพื่อนเขานั่งวิปัสสนาทางใน
อืม
ก็โทรไปถามว่าเฮ้ยเราเจอแบบเนี้ย
อืม
มันเป็นเพราะอะไรเขาบอกห้องเนี้ยเดิมเป็นห้องครัวเก่า
อ๋อ
สมัยที่ยังไม่ได้เออ โรงพยาบาลยังไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร
เมื่อสมัยก่อนเนอะ
โด่งดัง
อืม
สมัยก่อน
อืม
แต่คงจะใช่ตามเหตุการณ์ไม่ใช่ว่าจะเชื่ออะไรง่ายๆแต่ก็ว่า
อืม
มันมีความรู้สึกว่า มัน มันเหมือนคนทำกับข้าวจริงๆแล้วทีนี้
เออ แหมตีหนึ่งนะ
เราก็ทำเฉยเพราะเราเคยเจอมาแล้ว
อืม
ก็ทำเฉย เออ อ่ะมาเล่นอีกแล้วนะเออก็ทำเฉย พอนอนไป
เออ
สักสามวัน
โอ้ย
มันก็เป็นอย่างเงี้ยตลอด
ทำกับข้าวอย่างเนี้ย
ทีนี้พอ
เสียงแบบเดิมเลยฮะ
อ่าพอวัน อ๋อทำอยู่อย่างเงี้ย มันต้องหลับมันต้องนอน
โอ้โห เฮ้ย
เราก็เลยลุกขึ้น สวดชินบัญชร
โอ
เพราะส้วดประจำอยู่แล้ว
ดีดีไว้ด้วยว่าคุณสวดนั่นนะคุณก็ชอบสวดมนต์อยู่แล้วอืม
อ่า ก็คือ ก็สวดชินบัญชร มาแล้วก็บอกว่า
อืม
ถ้าจะขอส่วนบุญ อย่าทำกันรุนแรงอย่างนี้เพราะว่าครั้งล่าสุดก่อนที่จะลงมือสวดเนี่ย มันเล่นเราแรงหนักก็คือก็คือ
อืม
มันเหมือนโยนกระมังสแตนเลสใหญ่ๆเนี่ยโครมเบ้อเร่อเลยเพื่อที่จะให้เราเนี่ย เออเหมือนกับว่า
กลัวตกใจ
ไปปะทะกับเขา เออให้ตกใจ
อ๋อเหมือน เหมือนท้าทายเหมือนท้าเหมือนท้าอืม
ให้มีการตอบสนอง เออเออมีการตอบสนอง แล้วเราก็บอกอ่ะโอ๊ยถ้าสมมุติไฟดับจะทำยังไงเนี่ย
อืม
ปรากฏพูดจะไม่ทันขาดคำเลยไฟมันดับลงมาทันทีเลย
โอ้
มันดับติดดับติดดับติด
นี่เหมือน
เราก็ยืนเฉยๆแล้วเราก็บอกอืม มันเก่งนะ
เออ
เออก็เลยบอกว่า เดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำบุญให้
เออ
แล้วก็สวดชินบัญชร
ครับ
มันก็เงียบไปเลยนะ
เออ
มันเงียบไปเลยแต่มันเหมือนมันไปทำอยู่ตรงปลายปลายห้องอ่ะ
ไปไกลเสียงใครเออ
เออ อันนี้เนี่ย
อืม
ช่วงที่ไฟติดก็คิดในใจว่าเดี๋ยวจะลาก
เออ ลากอะไรครับ
ลากสายอะไรต่างๆเนี่ยไป ไปที่ห้องเนี้ยเพราะมันติดกัน
อืม อ๋อสายสายที่
ปรากฏพยาบาล
สายที่เราป่วยอยู่ใช่ไหม
เออก็คือ
สายน้ำเกลือสายเออเออครับครับครับอืมอืม
เออใช่
อืม
เสร็จแล้วเนี่ย เพราะมันอ่อนเพลียด้วยนะ
อืม
ก็ พอออกมาพยาบาลก็ไล่ให้เข้าไปเขาจะมีเขาจะมีเชือกกั้น
ครับ
ไม่ให้ออกเออเพราะว่ามันเป็นโรคติดต่อ
อืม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  ครับผมครับ
แล้วปรากฏว่าเราก็ไม่ฟัง
ครับ
เราก็เดินเข้าไปเพราะโผล่หน้าไปก็เห็นนะโอ้โหสภาพห้องนะ
อืม อืม
คือที่นอนเนี่ย มันเก่าๆเนี่ยมันหล่นลงมากับพื้น
อื
เตียงเติงหรืออะไรเนี่ยมันไม่ใช่เป็นห้องคนน่ะ
มอืม อืม อืม
มันไม่ใช่เป็นห้องคนเป็นห้องที่ไม่มีการดูแลเลย
เป็นห้องที่อยู่อาศัยไม่ได้พูดง่ายๆเนาะ
อยู่ไม่ได้เลยอยู่ไม่ได้เลย
อืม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 เหมือนห้องล้างเนาะอืม
ไม่ได้เลย อยู่ไม่ได้เลย
เออ
แล้วเราก็เดินออกมา เดินพอเดินออกมาแล้วเราก็บอกว่า เออถ้ามาอีกนะ
อืม อืม
เดี๋ยวเราจะอัดเทป พวกคุณเนี่ย
เออ
ที่มารังควานฉันที่ห้องเนี่ย
โอ้โห
อัดใส่โทรโทรศัพท์เนี่ย
อืม
ให้รู้ว่าที่นี่เนี่ยมันมีผีคนอื่นก็จะได้ไม่ต้องเข้านะ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้
เออ คือพูดกับตัวเองนะพูดกับตัวเอง
โอ้ เออ เออเออเออ
แต่มันก็เงียบไปเลย
เงียบ
เงียบไปเลย
อืมอืมอืม
เงียบไปเลย ก็เนี่ยคือ เมื่อก่อนปกติไม่เคยกลัวที่เจอเจอ
อืม
เจอแบบลักษณะว่า เออเขาให้คุณเราก็มีคือเราทำบุญใส่บาตรให้เขาเสร็จเนี่ย
อืม อืม
บางทีไปได้นอนเตียงเก่าที่เขาที่เขาจะบูรณาการห้องใหม่อะไรเงี้ยแต่นี้เราเป็นแขกประจำเขาก็
อืม โอ้
เขาก็รับตัวไว้เงี้ยเขาก็มันก็จะมีเลขจิกไว้ยังจำได้เลยหนึ่งศูนย์
อืม อืม
นั่นแหละพอเราทำให้เขาเสร็จเราไม่ใช่คนเล่นลอตเตอรี่แต่นึกไงไม่รู้
อืม
ไปดูไปหยิบมาใบหนึ่งศูนย์งวดนั้นก็ออกเราก็ถูกใบหนึ่ง
โอ้ อันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าผีให้โชคไหม
อืม อ่าผีให้โชคเขาก็เราใส่บาตรให้เขา
เออ
แต่ไออันเนี้ยไออันที่โรงพยาบาลปัจจุบันที่เข้าล่าสุดเนี่ย
อืม เออ โอ้โรงพยาบาลดังนี่แหละนะอืม
ไอโรงพยาบาลดังเนี่ยมัน มันเอาเรื่อง
อืมอืม
มันหลายคน
อืม
มันหลายคนมันไม่ใช่คนเดียว
อืม
บุญอาจจะไม่ถึงมันก็ได้
อืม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 
อืม เราเรา แต่ เสร็จแล้วก็เลยกลายเป็นคนที่เรียกว่าจากคนที่ไม่กลัว แต่จะเกิดความรำคาญอย่างหนัก
อืมอืม
คือคล้ายๆรู้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้อยู่กับคนด้วยกันแล้วเนี่ย
อืม
เออมันจะมาประมาณตีหนึ่งกว่าๆ
โอ้
ทุกคืน
โอ้โห เออ
พอเรามีสติเมื่อไหร่โอกาสที่
เอ๊ะและแล้วคุณเพนคุณคุณเพนอยู่คนเดียวโดยไม่มีคนเป็นเพื่อนเลยเหรอ
ส่วนใหญ่จะอยู่ห้องเดี่ยวตลอด
แล้วไม่มีไม่ไม่มีเพื่อนไปนอนด้วยอะไรด้วยไม่อ๋อเขาห้ามโควิดเขาห้ามคนนอนอยู่แล้ว
เวลาป่วย ห้าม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 คนนอนเลย
โอ้อ๋อ ใช่ใช่
แล้วทีนี้เนี่ย แล้วทีนี้เราก็บอกอ่ะแล้วพยาบาลถ้าเข้าถามบอกมีอะไรหรือเปล่าคะก็เลยเล่าเขาฟังเขาบอกว่าตาเป็นเขาคงจะวิ่งหนีออกแทบไม่ทันแล้ว
เออ
ก็คุณดูพวกคุณคิดดูแล้วกันอย่างนั้นเดี๋ยว ฉันอยู่แค่ เออหกวัน
อืม
หกหรือเจ็ดวันไม่รู้จำไม่ได้ฉันออกดีกว่า
อืม
ก็ ก็มันก็เชื้อเมื่อจะจางแล้ว
ครับผม
ก็ ก็เลยออก
อืม
ก็เลยเลยปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นคนที่เรียกว่า กลัว
อ้าว
เพราะอันนี้มันเล่นหนักมันเล่นหนักกับทุกครั้ง
โอ้ เหรอ
คือกลัวที่เรียกว่า ถ้าอยู่ห้องเดี่ยวเมื่อไหร่กลัวเจออีก
อืม อืม
แล้วเราไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนแล้วใจก็ภาวะพะวง
อืม อืม
คือนี่เป็นคนที่ไม่กลัวนะ
อืม อืม
แต่พอตอนหลังเนี่ยมันมีความรู้สึกมันไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
หวาดหวาดและหวาดหวาดและ นะ
หวาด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 แล้วแหมใครมาเจองี้ไม่ไม่หวาดได้ไง
แต่ แต่ก็ อืม อืมแต่ก็ถือว่าใจ
บอกว่าเดี๋ยว
ถือว่าใจกล้านะคุณเพนขนาดว่าหวาดหวาดอย่างเงี้ยก็ยังอุตส่าห์เดินเข้าไปดูในห้องที่ต้นเสียง
โอ้โห
อือ
นี่จริงๆสาบานได้
โอ้โห
อยากจะรู้นะเพราะว่าเราพูดปุ๊บ
อือ อือ
ถ้าไฟดับทำไงเนี่ย
เออ
มันก็ดับจริงๆมันดับเดี๋ยวนั้นเลยดับติดดับติดดับติดอยู่งั้นน่ะ
โอ้โห โอ้ย แล้วนึกยังไง
จนพอมันติดได้ที่
ผมอยากจะรู้
ก็เดินไปดูเลย
ไม่ผมอยากจะรู้นึกยังไงถึงได้พูดคำว่าถ้าไฟดับ <chuckles>
ก็ มันก็นึกในใจว่าเออมันก็เหมือนมา หลอกมาหลอนเราอย่างนี้แล้วก็
อืม
แล้วก็แย่แล้วเนี่ยถ้าเกิดไฟดับขึ้นมาจะทำไงวะเนี่ยเออ
เออเลยเออโอ้เออ อืมอืม
ก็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 แล้วแต่มโนของคนนะนะ
โอ้โหใช่ใช่ใช่
เออแล้วแต่แล้วแต่ความมโนของคนอ่ะคือ้มันมันเจอสถานภาพอย่างนี้แล้วแล้วอยู่คนเดียวแต่ว่า
โอ อืมเราจะทำยังไง
แต่
เออเราจะคิดยังไงจะนึกยังไงเออเออครับอืม
อืมแต่ก็ก็ท้าทายมันนะ เออท้าทายมัน
อืม
ว่าแน่จริงแต่คืนนี้มึงมาอีก
เออ
พูดจาหยาบคายหน่อยเพราะพวกพวกไอ้พวกนี้พูดจาเรียบร้อยไม่ได้
พูด โอ้พูดเลยเหรอ
ถ้าคืนนี้มึงมาอีกนะเดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์เนี่ย
อืม
เปิดเสียงแล้วอัดเสียงพวกมึงไว้นะไม่เชื่อคอยดู
โอ้โห อืมอืม
แล้วจะสวดชินบัญชรทุกคืนเลย
อืมอืมอืม
โอ้แต่ไม่รู้นะอีกโรงพยาบาลชินบัญชร ก็ไป
ครับ
สวดเสร็จมันก็จะไม่มีมาเลยไอ้นั่น
อืม
อันแรกเลยมันปิดลูกบิดเข้ามาแต่ไม่มีคนเข้า
อืมอืม
แล้วปรากฏเขาจะรีโนเวทของ ของโรงพยาบาลใหม่ปรากฏว่าเราเปิดสายหิ้วน้ำเอ่อ
อืมอืม
ลากน้ำเกลือออกไปตายแล้ว
อืม
เตียงเนี่ยไม่มีคนสักคนหนึ่ง
โอ้ย
แล้วข้างฝาก็กั้นเป็นปูนสูง
โอ้ย
มันไม่มีลมที่จะมากระแทกลูกบิดให้เปิดได้เลย
อืม
ขนาดเพื่อนมาเยี่ยมนะบอกพี่หนูกลับก่อนนะเพราะหกโมงเย็นแล้วอะ
อืมนี่คุณเพนนี่อีก
ประมาณหกโมง
คุณเพนนี่อีกเหตุการณ์หนึ่งใช่ไหม
ใช่นี่เหตุการณ์ก่อนจะมาเจอไอ้ที่เป็นโควิด
โอ้โหโอ้โห อ๋อก่อนจะมาเจอตอนโควิดใช่ไหมอืม
เออ
อืมอืม
แล้วพยาบาลเขาก็จะมาถามว่า มีอะไรหรือเปล่าคะบอกมีค่ะมีเพื่อนมาเล่นอยู่ตลอด
อืม อืม โอ้โห
พยาบาลเดินหันหลังออกไปเลยแสดงว่ารู้
แต่อันนี้ก็น่ากลัวนะ
ไม่มีคนเลย
อืมอืม
เนี่ยสองเคสสองเคสเนี่ย
อืมอืมแล้ว
ก็เลยทำให้
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองเคสนี่โรงพยาบาลเดียวกันหรือเปล่า
เออโรงพยาบาลชื่อเดียวกัน
เออเออเออ
แต่อยู่คนละที่
โอ้ โห
โรงพยาบาลที่ดังที่สุดในย่านนี้
เอ๊ะ เออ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 
อืม
โอ้โห
แล้วก็ คือ ของพวกนี้เนี่ย
ครับเออ
บางคนก็บอกเออเขาเข้ามาเห็นเขาเจอเลยอะไรเงี้ย
อืม
คนเราเนี่ย
ครับผม
มันไม่เหมือนกัน
ใช่
จิตคุณเป็นกุศลหรือเปล่า
ใช่ครับใช่
จิตคุณเป็นคนที่ว่าใครมาขออย่างเนี้ยเขาขอเราเขารู้ว่าเราไม่กลัว
อืม
ถ้าเขามาหลอกเราจนเราตกใจกลัวตกใจตายอย่างเงี้ย
ถ้าเราช็อกตายไปเขาบาปเนาะ
เขาก็บาป
โอ้ถ้าเราเกิดเผลอช็อก
ฉะนั้นฉะนั้น ตามที่พระท่านพูดนะ
ฮะ
เขาจะมาขอส่วนบุญส่วนบุญกับคนที่ให้ได้และไม่กลัว
โอ้ โอ้ มีหน้าเนี่ย
อืม
คนที่เจอก็คนไม่กลัวนะส่วนใหญ่นะ
เออต้องคนที่ไม่กลัว
อืมอืม
ถ้าคนที่กลัวเหรอ เขาตายขึ้นมานะมันก็นรกเลยล่ะลงอ่ะอืม
ไอ้ วิญญาณที่มาหลอกหลอนเขาบาปตกนรกเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
ทำให้เขาตายนะ
อืมอืม
ตกใจตายอะไรเงี้ย
อืม โอ้โห
เนี่ยก็ก็ประสบการณ์ของ
อืม
โรงพยาบาลที่
เออ
เออ
นะ โรงโรงพยาบาลแพงๆกับไม่แพงมีความน่ากลัวเท่ากันเนาะ
ใช่ แล้ว
เนี่ย
ตอนนี้ก็เลยตั้งเป็นปฏิญาณว่าถ้าจำเป็นจะต้องถูกผ่าตัดหรือทำอะไรเนี่ยขอนอนห้องรวมคนเยอะๆดีกว่า
เนี่ย เออ โอ้ย <laughs> มีเพื่อน
แต่ก็ต้องประสาทเสียกับคนอีกอ่ะ
โอ้ โอ
มันป้ระสาทเสียกันคนละแบบ
ใช่ใช่ ครับ
ถ้าห้องเดียว ก็ประสาทเสียกับผี
อืม
ห้องรวมก็ประสาทเสียกับคน
อืม
เพราะพันพ่อพ่อพันแม่มันรวมกันอยู่เงี้ยมันก็บางคนก็มันไม่มีมารยาทก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับผม
เออเสียงดังเสียงดังในส่วนรวมอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่รู้จัก
เออ เออครับ
กาลเทศะมันก็มี
เออ
แต่ก็ไม่เอาก็ขอขอคิดว่าแต่ก็อย่าได้เป็นอะไรอีกเลย
เออนั่นนะฮะสำคัญคืออย่าเจ็บอย่าป่วยดีกว่า
มันมันคงไม่สิวิไลหรอกนะ
จ้ะ
อืม
อย่าเจ็บอย่าป่วยจะดีที่สุดเลยคุณเพนเนาะ อืม
ใช่
โอ้โหนี่
เนี่ยก็คือ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเลยเนอะ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ใช่ใช่
อืม
แต่ถ้า
อืม
ไปไหนที่เรียกว่า
อืม
เออ ไปไหนที่เรียกว่า จะต้องไปเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นไงใช่ไหม
อืมเออเออเออ
ไปไปต่างแดนต่างที่เนี่ยผีสางนางไม้อะไรเยอะแยะพวกนี้เราก็ไม่รู้มันจะมาเล่นงานเราเมื่อไหร่
ครับ เออ โอ้จ้ะ
ควรจะสวดบทชินบัญชรเนี่ย
อืม
เอาไว้ให้ได้ให้ขึ้นใจขึ้นสมอง
กลัวใช่ไหมเขากลัวใช่ไหม
เขากลัว
โอ้โห
ก็มีอย่างที่ไหนพอสวดปุ๊บมันเงียบเลย มันเงียบเลย
อืม อืมอืมอืม
มันเงียบทันที
อืมอืมอืม แต่ตอนนี้อ่ะบางคนก็กลัวจะไม่มีสมาธิหรือไป
หมด อ๋อ
ไม่มีสมาธิที่จะสวดที่บางคนกลัวเนี่ยเออ
แต่ไม่นี่ เออบางคนกระเจิง
แต่แต่คุณเพชรเนี่ยดียังมีสมาธิที่สวดได้อะไรได้ บางคนไม่เหมือนกันนะ
คือมันเจอบ่อยเนี่ย
อืม
มันเจอบ่อยเสร็จแล้ว
อืม อืม
ก็ เป็นสิ่งที่เออมันไม่ได้มานั่งให้เราเห็นต่อหน้านี่
อืมอืม
ก็ ไม่รู้สึกอะไรถ้านั่งเห็นต่อหน้า
อืม เออ
ก็ก็จะต้องนั่งสวดหลับหูหลับตาต้องสวด
อืมอืมคือคือไม่รู้ละ
มันมันไม่กล้าหรอกแค่นี้มันก็จริงๆเลยเจอเจอสองครั้งนี่ก็ชินบัญชรทั้งคู่เลย
โอ้โห ถ้าเกิด
สุดยอดเลยอ่ะ
ถ้าเกิดมา
โอ้
เห็นกันซึ่งซึ่งหน้าแบบจัดจะอย่างเงี้ยก็ต้องหลับหูหลับตาสวดแหละนะต้องต้องเรียกสมาธิให้ได้อืม
ก็ใช่แหละ
อืม
ไม่ไม่ตกต้องไม่ตกใจไม่ตื่นเต้นทำแบบสงบก็คิดซะว่า
อืม
เห็นข้างหน้าเนี่ยมันคือสิ่งแปลกปลอม
โอ้โหครับอืม
เราต้องคิดอย่างนี้คือจิตเราจะต้อง ไม่วอกแวกจิตเราจะต้องนิ่งเออมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
มันเป็นธรรมชาติของเขาที่เขาอยากจะแสดงตัวตนให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราไม่สนใจแล้วก็นั่งท่องมาดิ
อันนี้
ให้มันอยู่ได้ก็ให้มันรู้ไป
เอ๊ะ เออและอันนี้ถ้าเราคิดอีกทีหนึ่งจริงๆว่า
อืม
เขามาขอส่วนบุญเราหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
อันเนี้ยขอส่วนบุญส่วนใหญ่พวกนี้จะขอส่วนบุญ
อืม
ก็เราอุตส่าห์ เราอุตส่าห์ทำเฉยๆไม่สนใจมันสามวันนะมันเหมือนเนี่ยมันเอากระมังสแตนเลสปาลงพื้นอ่ะ
โอ้ย
อันเนี้ยคือจุดใหญ่เลยเราถึงต้อง
อืม
ลุกขึ้นนั่งสวดชินบัญชรเลยนะ
อืม
เออ
อืม
นั่นอ่ะมัน มันอาละวาดเราจนได้แล้วก็ไฟดับดับติดติดนั่นแหละวันนั้นนะมันเล่นงานเราหนักก่อนที่
อืม อัน
มันจะไป
อันนี้นะ
และแต่ส่วนชินบัญชรเนี่ยเอาเหอะ รับรองได้ พระพุทธคุณเนี่ยสูงมาก
เอ๊ะคุณเพนเดี๋ยววิญญาณที่เจอแบบนี้ที่มาในลักษณะ เหมือนเป็นนักเลงแบบเนี้ย เป็นเป็นเป็น ดุร้ายหรือเปล่าไม่รู้นะหรือว่ายังไงก็ถึงต้องอย่างนั้นเลยว่ายังไงไม่รู้
อืม
แทนที่เขาจะมาหาเราขอเราเงียบๆหรือก็ไม่รู้จะขอวิธีไหนไม่รู้เนอะยังไงก็ไม่รู้โอ้
อืม ใช่คือจะปรากฏกายก็ไม่ได้
อืม
จะมาปรากฏกายยกมือไหว้ขอส่วนบุญอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
อืม
พวกนี้ก็คล้ายๆว่า ก็เหมือนเหมือน เหมือนยังไงอะ เหมือนเมคให้มันมีเสียงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือทำไงก็ได้ให้สัมผัสกับเราได้อะ
อืม อืมอืม โอ้สื่อสารกันได้
ซึ่งจริงๆเออซึ่งจริงๆในห้องนั้นน่ะ
อืม
มัน มันไม่ใช่มีคนไปทำ
อืม
แต่มันก็จะทำตรงนั้นน่ะทำที่มันใกล้ที่สุดที่เราเนะหูแทบ
อืม
แทบพังเลย
อืม อืม
เออแล้วก็เราก็โมโหเป็นเหมือนกันน่ะ
เออ
เออเราก็เราก็ว่ามันเลยอะเออว่ามันชนิด
เออ เออ
บางครั้งก็ หยาบๆคล้ายๆเหมือนกัน
อืม
เพราะว่า อุ้ยเจอเจอเจอหลายเคส
อ่ะนะวันนี้เราอ่ะเดี๋ยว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 เราเอ้ยคุยกันคราวนี้จะเอาแค่ไอ้สองเคสที่เจอสองโรงพยาบาลต่างที่เนี่ยเนาะมันตื่นเต้น
อืม
ตื่นเต้นแล้วเดี๋ยวยังไงยังไงเอ่อจบจากคลิปนี้นะเรื่องราวที่คุณเพนเป็นเรื่องลี้ลับดีๆเงี้ยที่ว่านะมันมีคนชอบคนไม่ชอบ
ก็ประสบการณ์
จ้ะเพราะอย่างอย่างเนี้ยฟังแล้วมันเป็นเรื่องที่คุณเพนเจอมาจริงๆเนี่ยมันน่าฟังมันมันมากมันน่าติดตามมากเลยแล้วยังไงยังไงเนี่ยถ้ามีโอกาสนะคุณเพนนะเอ่อประสบการณ์ที่ที่ที่เจอมาเนี่ยเรามาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งในคราวต่อไปดีไหมครับคุณเพน
ก็ก็ยังมีอีกเคสหนึ่งที่ว่าตายในรถน่ะคือ
อืม อ่า
กินเหล้า
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้หญิง
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เราเป็นตัวอย่างว่าเจอในรถก่อนและเราจบไปก่อน
เออ
เนาะพอดี
อ่านั่นแหละนั่น
เออนะเอาเอาโอ้
นั่นก็น่ากลัว
อ้าว
ดังไปทั่ว
จ้า
อืม
อ้าวโอเคโอเคนะวันนี้ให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 ้สองโรงพยาบาลต่างที่อันนี้จบอยู่ในเรื่องราวตอนนี้ก่อนและเดี๋ยวเราคุยกันใหม่อีกเหตุการณ์หนึ่งเหมือนเป็นตัวอย่างบอกให้รู้ว่ายังมีเรื่องราวลี้ลับดีๆจากคุณเพนที่จะให้เพื่อนๆฟังเนาะอ๋อ
อืม อ่า
เป็นนะ
แล้วก็ไม่มีการโกหก
ได้โอเคนี่แหละเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยเอาวันนี้
เพราะนี่ไม่
อืม
ไม่ชอบการโกหกมากๆเลย
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันไม่รู้ว่าโกหกแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา
โดยเฉพาะเรื่องแบบนี้นะ
ไม่ใช่
<laughs>
โดยเฉพาะเรื่องแบบนี้โอ้โห
นะครับ มันไม่ได้เลยจริงๆครับอืม
คือคนไม่เจอก็อาจจะไม่เชื่อแต่ว่า
อืมอืม
เชื่อหรือไม่เชื่อมันก็คือตัวคุณไม่ใช่ตัวเรา
ใช่
เราก็ไม่สนใจ
เออ ฉัน
ที่ว่าจะเล่าทีนี้ว่าเออเห็นว่า
ฉันมีประเออฉันมีประสบการณ์ฉันอยากจะเล่าให้ฟังเนาะ
เออจะต้องพูดไปทั่วอย่างเงี้ยไม่ใช่ถ้า
เออ อืมอืม
ไม่ได้สนิทกันหรืออะไรเงี้ยถามไถ่กันอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม จะไม่พูดไม่คุย
โอเค
จ้ะ
มันไม่ไม่พูด
จ้ะอ่า
เพราะโรงพยาบาลเขาเสียนะโรงพยาบาลเขาเสีย
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ก็ต้องถามสิโรงพยาบาลอะไร
จ้ะจ้ะ
ใช่ไหมล่ะ
อ่าจ้ะใช่ไม่ได้เลยเอ่ยชื่อเขาไม่ได้เลยอ้าวค
อืมุ
ณเพนวันนี้ขอบคุณมากเลยนะจากบัตรไม่รู้โรยเนอะรักชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเดี๋ยวคุณเพนจะมาคุยให้ฟังในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับคุณเพนครับสวัสดีครับ
อ่า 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 ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ